พี่เคนเวลาจิ๊บขายบ้านให้ลูกค้าก็คือแปดพันเก้าวันธรรมดา วันธรรมดาคือวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสวันศุกร์คือแพงกว่าปกติ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าจิ๊บมักจะขายวันเสาร์ก็คือแพงกว่าเดิมประมาณ สองพัน ถึง สามพัน แล้วแต่เราจะทำราคาได้ใช่ไหมคะ มันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จิ๊บอยากได้จิ๊บอยากได้เงินมัดจำประมาณหก อ่าหลักการที่จิ๊บทำมาโดยตลอดคือมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือ หกพันเก้าร้อย บาท แล้วก็จ่ายหน้าบ้านอ่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทลบหกพันเก้าร้อยเหลือเท่าไหร่นะพี่เกศ
อ่าเดี๋ยวประมาณสักหกพันบาท
อ่ะค่ะจิ๊บก็คือเก็บเงินมัดจำลูกค้าก่อน หกพันเก้าร้อย บาท แล้วก็จ่ายหน้าบ้านเก็บหน้าบ้านวันที่เข้าพักจริงอะค่ะประมาณ หกพัน บาทใช่ไหมคะแต่ทำไปทำมาพี่เคนเขาก็ก็ก็ไม่โอเค เพราะว่าพี่เคนเขาอยากได้เงินเต็มๆค่ะ
อ่าแน่นอนเจ้าของบ้าน
ใช่ก็เนี่ยเป็นเป็นหลุมพรางนะคะพี่
อ่าเอาเป็นหลุมพรางเป็นหลุมพรางอย่างหนึ่ง
ค่ะก็คือพี่เคนอยากได้เงินมัดจำเต็มๆแล้วจิ๊บก็เลยให้พี่เคนอะลองทำระบบพี่เคนดูว่า
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์อะถ้าเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะลูกค้าจะเป็นยังไงบ้างพี่เคนก็ลองทำลูกค้าที่มีกำลังมากๆอะค่ะเขาจะให้พี่เคนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทแต่ว่าถ้าลูกค้าที่เป็นที่จิ๊บยิงเพจอยู่หรืออะไรเนี่ยนะคะก็จะให้จิ๊บก็คือเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วก็รายได้ได้มาจากไหนรายได้ก็คือราคาที่จิ๊บบอกไปเนี่ยเป็นราคาขาย ราคาที่จิ๊บบอกไปเป็นราคาขายแต่ราคาส่งจริงๆอ่ะ ไม่ถึงสมมุติว่าราคาส่งจริงๆหนึ่ง สมมุติว่าราคานักขัดแล้วกันนะคะราคานักขัดหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทเนี่ยแล้วราคาส่งประมาณ